ช่วงหนึ่งช่วงที่เขาโดนปรับเรื่องของ damage จาก auto attack หรือ passive เนี่ยผมไม่มั่นใจหายไปบิชเวอร์พีเมเกอร์ครับ
นะครับ
เจ็บอยู่ครับ
คืองานนี้ไม่ต้องมา sustain อะไรทั้งนั้นครับแลก damage กันอย่างเดียวฮะเลนล่างอ่ะแล้วเอ้า mid lane นะอู้ดูไม่ทัน
เอ้า มันเร็วมากฮะ
โอ้นะครับ
และค่อนข้างแน่นอนครับ Mineski ฮะ มังกรตัวแรกในเกมนี้ครับ ตกเป็นของพวกเขาไปเรียบร้อย
ลอยฮะโอ้ง่ายๆอย่างนี้เลยครับ
ไม่มีครับเดินไม่มีอะไรทำก็เดินป่าบ้านเขาครับ โอ้ยบวกก่อนครับเอาไงครับเข้ามาครับจะลูนพิซซ่าล็อกไว้โดดมาปาดปุ๊บย้อนเวลากลับมาแล้วธนูไปไม่โดนครับด้านหลังยังไงและเอโคกำลังจะตายครับต้องแฟนนี้กับเข้าเทเลตไปแล้วโอ้โดนเบิร์สตายลงไปก่อนครับคาซิกนะครับ
แล้วกลางครับ เอ้า โอ้
teleport ลงมาจะเอาทางแอสครับต้องโยน ulti ผลักออกไปและน่าจะจบ fight นี้ ตรงนี้แหละ
ครับเมื่อกี้อีลิสแฟตเอ้ยไม่ใช่อีลิส
เปิดมังกรก่อนฮะ
เปิดเองเฉยเลยครับ
เปิดเองฮะ
ถูกคอมมิชชั่นไว้ครับแต่ไม่มีใครอยู่ตอนมังกรเกิดนะครับผมทีม Mineski โอ้โหนะครับ
ที่สโฮไล่ครับต่อทางเลือดของไลฟ์ไปฮะแต่ไม่ค่อยเป็นปัญหาเท่าไหร่นะ
พยายามจะถ่วงเวลานะครับโอ้โหแล้วตัวของคุณ
เอาโคคุยข้างหลังโดนใส่คาซิกแล้วหายไปเลยครับอย่างเร็วยังไงต่อครับเลฟเพลขึ้นไปจะต่อไหมครับไม่ต่อแล้วฮะคุ้มแล้ว Mineski เดี๋ยวข้างบนนี่อะไรกันข้างบนนี่อะไรกันแล้วยังไม่จับไปอีกฮัลโหล
เอาฮะเพราะว่าโอ้นะครับชัดเลยฮะ
นี่ไงล่ะโอ้โหจะตายอยู่แล้ว ชัดไหมล่ะ เดี๋ยวถอยไม่ทันนะครับเนี่ย Rigel น่าจะโดนซ้อนจากทางด้านหลังฮะแล้วหวงจะเอาเทเลตไอโคเปิดก่อนครับโอ้แล้วเปิดใส่เลียงวอลมาครับไปครับโคโดเบกลับมาเก็บทางแบนไม่ได้ก่อนแล้วแฟตหนีลงไปทางด้านล่างครับด้านหลังยังไงมาแล้วนะครับไคจูเหยียบเข้าไปอยู่กลางวงครับมาไล่ต่อและด้านหลังครับเป่าแฟตหนีออกไปอีกสำหรับอีลิสยังไงต่อครับไล่แล้วไล่1-4
นะ จะทันหรือเปล่าโอ้โหแล้วมา โอ้ เอาตาย
1-5ก็ไม่ไหวครับเก่งแท้แพ้เท้าครับมาครับเต็มเต็มฮะ
แล้วกาการฮะ teleport ลงมาไม่ได้ทำอะไรเลยครับจังหวะเมื่อกี้วิ่งตามไม่ทันฮะ
มันก็ยังดีกว่าไม่มีอ่ะนะฮะ
มันแรงฮะเวลาที่โดนระยะใกล้มันโดนหลายดอก
ใช่
นะครับผมแต่ก่อนแรงกว่านี้อีกฮะเพราะจริงๆมันมี bug นะครับยิ่งอยู่ใกล้ยิ่งโดนแรงมากฮะ
พีซ nerf โปรโตเบลนะ
ครับตอนนี้โดนไปแล้วฮะออกกันอยู่ไม่แค่ไม่กี่ตัวเองครับผม
คือดูเหมือนมันไม่มีอะไรนะกับการที่โดนแยกดันนะครับแต่ว่ามันเหมือนแบบ
ครับ ครับผม
เหมือนบีบอะ
ฮะแล้วนี่มาเนียนๆเนี่ยโอ้แล้ว
เดียว เลียมวอฟมาไงโอ้โหโดดเข้ามาปาดไปหายสิครับจะเหลืออะไรด้านหลังมาต่อครับแล้วทีจีตายไป1คนและพอแล้วครับ2คนนะ
แฟดครับเสียแฟดไปแล้ว โอ้ฮะเสีย cleanse ไปกับตัวของ Enchanted Crystal Arrow ของ Ash ครับแถมยังเสียแฟลตออกมาจาก Baron Pit ด้วยฮะ Dragon Pit นะครับขออภัย
คือต้องกด QS นะครับแต่ว่า จังหวะเมื่อกี้ก็คือไม่รอดแน่ๆแล้วครับแล้วเลือกเล็งไปทางบารอนนาชอทันทีครับสำหรับ RG
คุ้มไหมเนี่ยฮะมังกรดินครับแลกกับชีวิตของตัวเองครับและเพื่อนและก็บารอน นะครับ แล้ว teleport มาครับเอ็กโคฮะ
โอ้ teleport มาครับมา 3 ต่อ
พยายามที่จะหยุดเนี่ยครับ
5 ครับ แล้วพยายามจะเบรกบารอนชอที่ไว้ครับแล้วโอ้โหโดน
เอาละคาซิกจะตายแล้ว
แล้วคาติกตายไปก่อนโดนบารอนตีตายแล้วยังไงโอ้อยู่กลางวงแบบนี้
เอาคาซิกลงไปแล้ว เอ้า
RG อยู่ทางด้านหลังครับสำหรับทางไลท์พยายามจะ burst เข้าไปแต่ว่าเอ็กโคมาแล้วแล้วยังไงต่อไล่ฟาดไปไม่น่าจะรอดครับเป็น triple kill ของทางเอ็กโซเซนเดินต่อครับแฟดมาครับแล้วฟาดไปครับเรียบร้อยครับ quadra kill แล้วเป็น ace ด้วยฮะ
โอ้วันนี้มันอะไรกันครับผมมีแต่ quadra kill นะฮะ ไม่สนฮะบุกเลยฮะ
ไม่สนครับนี่ครับมีเคสลินฮะยิงป้อมสบายกว่าเยอะครับหาเร็วก่อนว่าใจเข้าไปทางด้านหลังครับแล้วยังไงต่อกดสนยาเฮาการทิ้งเวลาไว้ครับแล้วโอ้โหด้านหลังแล้วยกไปถึง3คนแล้วเอ็กซ์เซนยังไงรอจังหวะอยู่ครับมีทางไวโก้ขึ้นมาช่วยไว้แล้วโอ้โหเอ็กซ์สิบครับผ่านออกมาไม่ให้หิวฮะไคกูเองพยายามจะแทงไว้แล้วยังไงด้านหลังโอ้ยโคโนเบกกลับมาทางด้านหลังครับแล้วยิงฟรีตลอดไฟสำหรับเคสลินเข้าไปจอได้ยิงขนาดนี้เลยไม่คิดจะสนใจกันหน่อยหรือเอาครับยังไงครับมาครับยิงแฟตยิงโอ้โหสบายขนาดนี้ก็จบเกมเลยฮะ
นะครับเข้าเลยฮะ โอ้เอ็กโคซิแคท พาแล้วโคมาเจน เนี่ย เรียบร้อยครับผมแล้วก็เป็นเกมของ Mineski ฮะ สบายๆครับผม แต้มแรกของเขานะครับทีมฟิลิปปินส์นะครับเหลือแค่ป้อมสุดท้ายครับแล้วก็ไลท์ครับที่ยืนขั้นระหว่างชัยชนะครั้งนี้ฮะ
ครับ
ตีครับตี
ไปครับเคลินบอกคนจริงยิงบ้าครับเพื่อนจะทำอะไรทำไปไม่สนยิงยิงเรียบร้อยฮะ
เน็กซอส โอ้ครับ ปิดเกมไปได้ครับผม Mineski ด้วยการขโมยบาลอนนะครับแล้วก็บุกบ้านจบเกมเลย
ครับผม